สวัสดีครับ พบกับ Joe Channel ใน Ep ห้า นะครับ การดูดวง ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ไพ่ทาโร่ Druit Craft Tarot นะครับ Ep ห้า เนี่ย เราจะมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดในกลางเดือน กุมภาถึงมีนาประมาณสัก สิบหก กุมภาถึง สิบห้า มีนาโดยประมาณ หรือว่าท่านที่รู้เวลาเกิดก็ไปผูกดวง ดู ลัคนาถึงจะเกิดในเดือนอื่น แต่ถ้าลัคนาของท่านเป็น ราศีกุมภ์ ท่านก็ต้องดู อี พี นี้นะครับ เป็นของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนะครับ ดูไพ่สามใบเหมือนเดิม จากเริ่มจากใบแรกเลยนะครับ King of Wands คือราชาคทานะครับ ใบที่สองก็คือ Eight of Cups นะครับ แปดถ้วย ใบที่สามก็คือ Rebirth Rebirth เนี่ยคือถ้าในสำรับทั่วไปเขาจะเรียกว่า Judgment นะครับ เหมือนเดิมเราเรามาดูกันก่อนว่าในไพ่สามใบ เราหาไพ่ major ไพ่ที่จะเป็น มีผลกระทบต่อ เจ้าชะตา อย่างอย่างมากกว่าไพ่ minor นะครับ เราก็พบว่าเรา เรามีไพ่ major หนึ่งใบ เลขโรมันที่ ยี่สิบ ในสำรับทั่วไปก็คือ Judgment นะครับ ใบนี้ในสำรับนี้ก็จะเรียกว่า Rebirth นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว key หลักที่บอกว่าชาวราศีกุมภ์จะเจออะไรในเดือน กันยายนนะครับ อีกสองใบเป็นไพ่ เป็นไพ่ minor ที่เป็นไพ่คนก็คือราชาคทาแล้วก็แปดถ้วย ก็ ขอขอเริ่มไม่เรียงนะครับ เริ่มไปที่ Impact ก่อนเลยว่า Judgment หรือว่า Rebirth นี่มันคืออะไร Rebirth เนี่ยคือแปลตรงตัวมันก็คือการเกิดใหม่นะ แต่ว่าการเกิดใหม่ของชาวราศีกุมภ์คืออะไร มันหมายถึงว่าที่ผ่านมาไม่ว่าเดือน เดือนสิงหาย้อนไปเดือน เอ่อกรกฎามิถุนา ทั้งทั้งปีหรือครึ่งปีที่ผ่านมา เอ่อผมไม่รู้หรอกว่าคุณชาวราศีกุมเนี่ย ได้เจออะไรบ้าง หรือทำอะไรกันมาบ้าง แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ไอสิ่งที่คุณได้เจอมาได้ทำมาเนี่ย ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ย มันมันจะ มันจะปรากฏผลในเดือนกันยาแหละ เอ่อไม่ไม่อยากบอกว่าเป็นไพ่ที่ทำดีได้ดีนะ หรือว่าทำชั่วได้ชั่วนะฮะ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าสิ่งที่คุณทำสะสมมาในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา หรือว่าค่อนปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณ มาถูกทาง คุณตั้งใจทำดีมาตลอด คุณอดมาตลอด แล้วมันยังไม่เห็นผลเนี่ย เดี๋ยวเดือนเดือนกันยาเนี่ย คุณจะได้คุณจะได้รับมันแล้ว แต่ในทางกลับกัน อันนี้ก็ไม่ได้พูดให้เสียกำลังใจ ถ้า ในครึ่งปีค่อนปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณ คุณไม่ได้ตั้งใจทำทำชีวิตหรืออะไรให้มันดีพอ แล้วก็ ก็พลาดโอกาสไปหลาย ๆ อย่างเนี่ย กันยายนเนี่ย ก็ผลที่ได้รับกลับมาเนี่ย มันก็เหมือนจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นี่คือ keyword ที่คุณกำลังจะเจอของชาวราศีกุมภ์ สองใบนี้ เอาเอาอธิบายของของราชาคทาก่อน ราชาคทาราชาก็แทนผู้ชายวัย กลางคนนะราชาคทาเนี่ยเป็นประมาณบุคลิก Family Man นะครับหัวหน้าครอบครัวรักครอบครัวผู้ชายที่ ที่ดูแลครอบครัวเป็น Family Man เป็นผู้นำนะครับ ก็เป็นเป็นภาพนั้น แต่คราวนี้ มันมันมีไพ่ Minor แปดถ้วยแปดถ้วยมันคืออะไร แปดถ้วยมันเป็นภาพ คนที่เหมือนเดินกำลังจะปีนขึ้นเขาเนี่ยแต่จริงความหมายมันก็คือว่าการ การหันหลังให้กับ เส้นทางหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่เราเคยอาจจะ เดินทางนี้มาตลอดอยู่กับมันมาตลอดแล้วมันถึงเวลาละที่เราต้องปล่อยมันไป ทิ้งเส้นทางนี้ แล้วก็ไปเลือกอีกทางเดินหนึ่งซึ่ง จริงๆมันมันมันเหมือนจะผิดหวังนะแต่จริงๆแล้วไพ่แปดถ้วยผมว่า มันมันถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตคนเราเนี่ย เรา เรายึดเราถืออะไรไว้ได้ไม่นานเราก็เราก็คงต้องปล่อยมันไป ทางเลือกของชีวิตที่เราเคยยึดติดว่าเราต้อง ต้องเดินทางนี้แหละเราจะไม่เปลี่ยนมันถึงจุดหนึ่งก็ไม่ใช่ชาวราศีกุมก็เช่นกัน ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยอะไรบางอย่างไปคุณจะต้องยอมทิ้งเส้นทางที่คุณเลือกเดินมาตลอดไปแต่มันไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดี คุณอาจจะพบทางใหม่ที่มันดีก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษที่เป็นวัยกลางคนเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องดูแลครอบครัว แล้วคุณรู้สึกว่าจุดจุดหนึ่งเนี่ย คุณต้องคุณต้องเลือกทางเดินชีวิตแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทิ้งครอบครัวนะ คุณอาจจะอ่ะสมมติถ้ามันเป็นเรื่องของอาชีพที่คุณคุณยึดอาชีพนี้มาตลอดเลยแต่ว่ามันถึงจุดเปลี่ยนแล้วคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณต้องเลือกทำอีกอาชีพหนึ่งซึ่ง แม้ว่าคุณจะไม่เคยทำมันก่อนแต่ว่าสถานการณ์บังคับให้คุณต้องทำเพื่อดูแลครอบครัวผมว่า คุณก็ต้องทำแล้วแม้ว่ามันจะดู ไม่คุ้นเคยเลยกับเส้นทางที่คุณเคยเดินมา ผมว่าคุณลองดูแล้วคุณอาจจะพบอะไรที่มัน มันใช่มันดีกับชีวิตก็ได้อย่างที่ผมบอกในรีเบิร์ตว่า ถ้าครึ่งปีค่อนปีทำมาดีตลอดแล้วมันยังไม่เห็นผล แม้ว่าทางทางเลือกในเดือนกันยาเนี่ยมันจะดูที่ต้องทิ้ง ทางเลือกเดิมไปแต่ไม่ต้องกลัวครับ ปล่อยมันไปเลยแล้วถ้าคุณตั้งใจทำมาดีค่อนปีละกันยาเนี่ย ทางเลือกใหม่ของคุณน่ะไม่ว่าจะไม่เคยเดินมาเลยแต่ว่ามันมันจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ หรือถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเอ่อคุณอาจจะได้ความช่วยเหลือจาก ผู้ชายวัยกลางคนก็ได้มันอาจจะแทนสามีคุณพ่อหรือผู้ใหญ่ก็ได้ที่ที่นำคุณไปสู่อีกเส้นทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายถ้าคุณคุณทำชีวิตพยายามอย่างเต็มที่ในใน ครึ่งปีค่อนปีดีมาตลอดเนี่ย กันยายนเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะพบ ทางเดินใหม่ของชีวิตที่ไม่ใช่ทางเดิมมันอาจจะดู มีความหวาดกลัวอยู่แต่ว่าถ้าคุณลองเลือกเดินไปผมว่าท้ายที่สุด ไม่เสียเปล่าคุณจะได้พบผลสำเร็จตอบรับ อย่างที่คุณ อาจจะไม่ได้คาดหวังและมันดีแน่นอน ก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีนะครับขอจบคลิป เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe นะครับขอบคุณครับ